วันนี้บิ๊กกิจเจริญไทยจะพามาดู 5 ข้อทำไม FAZZIO ถึงเหมาะกับทุกวัย ข้อที่ 1 ดีไซน์มินิมอลน่ารัก พร้อมมีสีสันให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะสายหวาน สายเท่ ก็มีให้เลือกหมด ข้อที่ 2 เทคโนโลยีและฟังก์ชันจัดเต็มในราคาที่จับต้องได้ ก็ต้องบอกเลยว่าใน segment เดียวกัน หรือว่าจะเทียบกับค่ายอื่น ก็ต้องบอกเลยว่า FAZZIO จัดมาให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบ smart key ระบบ start stop ทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ข้อที่ 3 ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ด้วยระบบเครื่องยนต์BlueClaw Hybrid เติมน้ำมันเต็มถังทีนึง ขับได้รายวันหลายกิโลเลย ข้อที่ 4 มีช่องชาร์จแบตมือถือให้ด้วย ข้อที่ 5 ใต้เบาะมีขนาดใหญ่มาก จัดมาให้ขนาด 17.8 ลิตรจุของได้สบายๆเลย แถมมีจุดแขวนของ 2 จุด โดยรวมก็ต้องบอกเลยว่าทั้งสวย ทั้งประหยัดเท่แบบไม่เหมือนใคร ใช้งานง่าย ตัวเล็กก็ขับได้
หากท่านใดสนใจสามารถมาดูได้ที่บิ๊กกิจเจริญไทยอุบลผ่อนเริ่มต้นเพียง 1,841 บาทเท่านั้น
ถ้าใครไม่มีไว้ใช้งานนี้ถือว่าพลาดมากเลย